อ้าวคุณจับเลี้ยงมันลงมาเดี๋ยวรถชน
โอ้ยคุณลูกโป่ง
โอ ยนี่เดินไม่กลัวรถชนเลยเนี่ย
โอ้ยผมไม่กลัวรถชนแล้วคุณลูกโป่ง
ทำไมอ่ะ
ผมกลัวแต่รถบางคล้า
อ่าที่นี่ที่
ที่นี่ที่อำเภอบางคล้า
จังหวัด
จังหวัดฉะเชิงเทราอ่า
ตามป้ายเลยนะครับ
นี่ดูป้ายดูป้ายวัดพาบางโค
วัดโพบางคล้า
โอเค
วันนี้เรามาพาท่านผู้ชมมาฉะมื้อเที่ยงที่บางคล้าครับเดี๋ยวจะทานอะไรตามไปดูเลยครับ
ทำงาน ใช่ ใช่ หิวนะหิวหิว
ก็วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาทานก๋วยจั๊บนี่เองนะครับก๋วยจั๊บน้ำใสเป็นอาหารที่ทานง่าย
เป็น ก๋วยจั๊บอืม ครับ
แล้วก็ราคาไม่แพง
ไม่แพง
ที่สำคัญอร่อยด้วยที่นี่นะครับรับประกันเลยโอเคครับไปเราไปข้างในครับ
อร่อยด้วย ป่ะ เราเข้าไปกัน รอรอ
อ่ามาแล้วอันนี้
อูตา
ครับขอบคุณครับ
อูตา หน้าตาน่าทานมาก
อันนี้ก๋วยจั๊บนะครับ อันนี้ ไส้พะโล้ ครับขอบคุณครับ อ่าอันนี้ของผมนะครับเป็นข้าวหมูกรอบนะครับน่าทานมาก
ทนไม่ไหวแล้วมือไม้สั่น หิวมากหิวมาก อืม
มาอะไรงั้นเดี๋ยวขออนุญาตท่านผู้ชมลองชิมก่อนเลยแล้วกันนะครับ
ผมไม่ขออนุญาตแล้วคุณผู้ชมผมไม่ไหวแล้วผมทานเลยนะ
คุณอย่าเติมพริกเยอะนะครับ
ทำไมครับ
ผมไม่ชอบเผ็ด เดี๋ยวผมจะกินด้วย
ของผมนี่ของผม
เดี๋ยว ผมจะชิมด้วย
นี่ของผมไม่เหลือไม่เหลือถึงคุณอยู่แล้วของผม โอ้ใช้ได้เลย สำหรับผมนะร้านนี้นะผมว่าผมเติมพริกอย่างเดียวอะใช้ได้เลย รสชาติเขาดีอยู่แล้ว
นี่ผมกัดไปนะ
อ่ะ
หมูนี่มันกรอบมากไม่แน่ใจว่าเสียงเข้าไปในไมค์ด้วยหรือเปล่า อร่อยมากครับร้านนี้
ร้านนี้เด่นที่หมูกรอบเนาะเห็นหมูกรอบที่วางหน้าร้านแล้วน่าสนใจมาก
เดี๋ยวขอลองไส้พะโล้นะครับ อืม
คุณลองนึกภาพดิคุณลูกโป่ง
ครับ
ตอนที่คุณได้ลงไปแหวกว่ายอยู่ใน มวลหมู่มหาหมูกรอบ
ครับ
เนื้อข้างในเนี่ยนุ่ม มันนี่แบบติดเข้าไปในลิ้น
ครับ อืม
หนังนี่แบบพอกัดกร่วมแบบมันวิ่งขึ้นสมองจี๊ด
แต่ผมว่าก๋วยจั๊บเขาอร่อยนะ เมื่อกี้ผมลองชิมแล้ว อืม
ตลอดอ่ะ คุณลูกโป่งนี่ตลอดอ่ะ
ลองไหมลองไหม ลองข้าวหมูกรอบไหม ไม่ได้เลย
ไหน น้ำจิ้มไหนน้ำจิ้มไหนน้ำจิ้มนี้ใช่ไหม
ของอย่างเลยครับอืม
หมูกรอบคือมันวิ่ง อร่อยจริงอร่อยจริง
<laughs> กิน ผมกินดีกว่าผมไม่อยากผมไม่อยากพรรณนากับคุณแล้ว แม่
แม่คุณลูกโป่ง
ครับผม
อร่อยขนาดเนี้ยผมอยากรู้จริงๆแล้วว่ามันแพงไหม
แพง
ฮะ
<laughs> ล้อเล่นครับไม่แพงครับไม่แพง
ไหนๆราคาเท่าไหร่บ้างครับคุณลูกโป่ง
อ่าอย่างก๋วยจั๊บน้ำใสที่คุณจับเลี้ยงทานนะครับก็ชามละสี่สิบบาท
สี่สิบเองเหรอครับโอ้ย
สี่สิบแต่ว่าคุณดูปริมาณนะครับกับเครื่องนะครับเยอะมากนะครับข้าวหมูกรอบผมนะครับตอนเมื่อกี้มานี่มองไม่เห็นข้าวเลย
เครื่องเครื่องเยอะมากถูกต้องถูกต้อง ผมว่าไม่ต่ำกว่าแปดสิบ
สี่สิบบาทเหมือนกันครับ
สี่สิบบาทนึง
หมูกรอบปิดข้าวเอางี้ดีกว่าเมื่อกี้มานึกว่าเขาลืมใส่ข้าวมา
โอ้ตายแล้ว โอ้ยอร่อยด้วยถูกด้วยอย่างนี้
ที่ไหนได้ข้าวอยู่ใต้หมูกรอบนะนอกนั้นก็ยังมีเกาเหลานะครับราคาก็เริ่มต้นที่สี่สิบบาทเหมือนกัน
อืม
มีไส้หมูต้มพะโล้อันนี้ขีดละยี่สิบห้าบาท
โอ้โหนี่เหมาะ เหมาะมากเลยเนี่ย
จานนี้นะครับจานนี้ก็
สำหรับ
ประมาณสองขีดนะครับก็เยอะมากแล้ว
สำหรับคนทำงานอย่างพวกเรานี่เงินเดือนไม่ได้เยอะอะไรนะครับ
ใช่ถูกอร่อยนะครับแต่ถ้าคุณ
ได้ของอร่อยแบบนี้นะแต่ว่าราคาถูก
ถ้าคุณจับเลี้ยงอยากทานหมูกรอบเปล่าๆเนี่ยหมายถึงว่าไม่มีข้าวมาด้วยเนี่ยก็มีนะครับมีราคาที่กล่องละหนึ่งร้อย
ครับผม
หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยบาทรับรองว่ากรอบมาก
อืม โอ้
อร่อยมาก
คุณลูกโป่งคุณไม่ทำให้ผมเหมือนจริงๆ
ค่ะ คือวัตถุดิบที่ฉันเลือกเนี่ยคือมันต้องสดแล้วก็สะอาดอะค่ะ แล้วก็ปลอดภัยต่อผู้บริโภค ก็จะเน้นหมูกรอบที่ไม่ค่อยมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้ำซุปเราจะเน้นพวกกระดูกกระดูกหมู เป็นหลักอะค่ะ จะหวานโดยธรรมชาติอะค่ะ
ที่นี่มันมันมาไงครับสำหรับคนที่อยากอยาก
เส้นทางที่มานะครับ เข้ามาในตลาดบางคล้านะครับ
อืม
ตรงมาเรื่อยเลยเจอสามแยกที่มีป้อมตำรวจร้านอยู่ข้างป้อมตำรวจ
อ๋ออยู่ติดป้อมตำรวจเลยหาง่ายใช่ไหม
อยู่ อ่าอยู่ตรงข้ามโรงเรียนรุ่งโรจน์วิทยานะครับ
อืม คุณลูกโป่งสังเกตอย่างไหมว่าร้านนี้เขามี เสน่ห์เล็กๆที่ทำให้เราได้สังเกตนะว่าเครื่องภาชนะ
ยังไงครับ
ของเขาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสแตนเลส เห็นไหม
อืม
ผมผมถามกันแล้วว่าทำไมถึงเน้นเป็นสแตนเลสนี้เขาบอกว่ารักษาความสะอาดง่ายและทนทาน
อื
แล้วก็ดูน่าทานด้วยดูสะอาดด้วย
ม
ครับก็แปลกดีแปลกดีเดินเข้ามาในร้านทั้งตะเกียบทั้งช้อนทั้งอ่าขนาด
ดีครับ อันนี้คุณว่าอะไร
ที่ ผมว่าน่าจะเป็นระเบิดมั้งเวลาเวลา
<laughs>
เวลาทะเลาะโต๊ะข้าง
อันนี้เป็นเป็นไม้จิ้มฟันที่ใส่ไม้จิ้มฟันนะครับ
ๆอืมโอ้เหรอไม้จิ้มฟันนะครับเนี่ย
อ่าทีนี้เขายังใส่ใจรายละเอียดนะครับไม้จิ้มฟันเขายังใส่ในภาชนะเป็นสเลด
เออ แต่เล่นจริง น่าสนใจครับร้านนี้
ครับ เราใช้ใช้แล้วก็แรนดอมไปไม่ใช่ ครับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับอย่าลืมติดตามผลงานของพวกเรานะครับทาง YouTube นะครับ search คำว่า BCC Channel นะครับหรือแฟนเพจของพวกเรานะครับที่ BCC Channel ใน Facebook เหมือนกันนะครับ
ครับส่วนรายการหน้าเทปหน้าเราจะไปฉะกันที่ไหน
ก็ ครับ
อันนี้ต้องรอติดตามชมกัน
ครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ